ครับผมสวัสดีครับผมมาดูชมเพชรบรรณากันนะครับผม อันนี้กำลังสวยต้นนี้ กำลังสวยนะ ก็ ส่วนมากเป็นไม้ไม่สมบูรณ์นะที่ไม่ได้ขายนะจะเอามาเลี้ยง ก็จะมีเพชรบรรณาด้วย มียักษ์สะอูด้วย อันนี้เป็น เพชรบรรณา เป็นไม้มีตำหนินะเอามาปลูก แล้วก็ เดี๋ยวจะได้เอาต้นที่มีตำหนิมาขึ้นกระถางใหญ่ จะได้ให้เป็นไม้สวยๆ ตัวนี้ก็รอขึ้นกระถางใหญ่เช่นกัน อันนี้ไม่มีกิ่งเมียนนะ ไม้ไม่มีกิ่งเมียน ไม้มีตำหนิ แต่ให้ความสวยมาก ก็มีรากธรรมชาตินี่แหละสวยๆเลยนะ ดอกเพิ่งเจาะออกมา ดอกร่วงนะ อันนี้ไปรับที่สวนเพชรนามา ก็เลือกต้นได้นะ เลือกต้นได้ครับผม ถ้าสองต้นก็จะ600 บาทรวมส่งนะครับผมสองต้นอยู่ที่600 บาทรวมส่ง ต้นเดียวจะ400 บาทนะ ต้นเดียว400 บาทรวมค่าส่ง แต่ว่าถ้าสองต้น600 บาทรวมค่าส่ง มารากธรรมชาตินะ เลี้ยงไวโตไวสวยไวนะ เลี้ยงช้าก็โตช้า เราไปเลี้ยงไวแล้วก็ได้ดูไม้โตไวๆแล้วก็มีดอกให้เราได้ชื่นชม ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวก็ นะ ก็สวยนั่นแหละ เขาสร้างความเองธรรมชาติอยู่แล้วเพชรบรรณาไม่ต้องห่วง อย่างตัวนี้นี่ไม่มีฟอร์มเลย เขาค่อยสร้างฟอร์มขึ้นมาเอง ถ้าเราต้องการตัดกิ่งไหนทิ้งเราก็ตัดได้ แล้วแต่เราเลย เราแต่งได้นะ เราสามารถนำไปแต่งได้สร้างฟอร์มได้ ก็เท่านี้ครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ